จะสักอะไรดีวะที่พ่อแม่ไม่ด่า แม่งเอาแซ่พ่อกับแม่นี่นะวะเขาด่าไม่ออกหรอก
แซ่
แซ่
อ๋อชื่อแซ่นะอ่าโอเค
ใช่เอาอย่างนั้นแหละ
อ่าอ่า
ยังไงเขาก็ด่าไม่ออกคำปกติอะแซ่นี้แซ่นี้เขียนยังไง
อืม
อะเป็นตัวอย่างนี้ปุ๊บเราเรามีตัวแล้วว่ามันแซ่นี้กับแซ่นี้ฮะ
ครับ
เราก็ไปเยาวราช ไปหาแปะที่เขาเขียนภาษาจีนอะที่เป็นแบบรับเขียนภาษาจีนทองทองเป็นกระดาษกระดาษแดงแล้วก็ตัวหนังสือทองทองแล้ว
อ่าฮะ อ่าก็ไปบอกเขาว่าแซ่เนี้ยต้องเขียนยังไง
แล้วบอกแปะแปะเขียนนี้ให้หน่อยแล้วก็จะก็เสียตังค์แหละจ้างเขาแล้วเขาก็เขียนมาให้แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นอันเนี้ย
อ่า คืออันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ พยายามใส่เสื้อแขนสั้นนะไม่ให้เห็นไม่ให้เห็นแล้วก็
เอาไม่โชว์เลยพี่ไม่โชว์หน่อย
แล้วก็นึกในใจเออมึงสักมาแล้วมึงก็บอกเอาเลยกัน
อ่า
แล้วก็บอกม้าม้าอเล็กไปสักมานะ
อ่าอ่าอ่า
สักอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยสักปั๊บเขาให้เลยเขาก็อ้าวนี่มันแซ่กูนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลย
อ่าอ่า เออ
ก็เลยไม่ได้ว่าอะไรขนาดนั้นแล้วเราก็ยี่สิบปลายๆแล้วนึกออกป่ะมันก็โตแล้วอะเป็นภาษาจีนโบราณฮะ
ภาษาเกาหลีเปล่ะพี่ จีนโบราณนะครับพี่
จีนโบราณแปลว่าเหมือนแบบคนใส่เลือดมังกรอะไรเงี้ย
อ๋อคนใจเลือดมังกรลายเนี้ย
อันนี้ก็ปีแพะเป็นภาษาจีนว่าแพะอะไรเงี้ยครับ
อันนี้แปลว่าแพ้
ปลาก็มันก็เหมือนกับความอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ยครับ
โอเค
อันนี้ก็เหมือนกันเป็นแบบความอุดมสมบูรณ์
ว่าพี่ชอบอักษรจีนมากเลยนะเนี่ย
ใช่มากครับมากเหมือนเราอะชอบอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ค่อยชอบที่จะแบบสเปะสปะเท่าไหร่ในในช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืม